มาชวนหมู่ชวนพวกกินข้าวนำยายแนนเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวแลงจ้ะเนาะ ค่ำแลงมากะมีเฮ็ดหยังกินก็คือกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกท่าน สวัสดีชาวช่องทุกท่านที่แวะเข้ามาส่องยายแนน ที่แวะเข้ามาชมยายแนน ที่แวะเข้ามาดู เอฟซีทุกๆท่าน บางท่านที่ส่งข้อความมาเป็นกำลังใจ ความห่วงใย หรือว่าสิอิหยังกะซ่างเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ พรที่ท่านหยิบยื่นให้ยายแนนก็ขอให้กลับไปสู่ท่านร้อยเท่าพันเท่าเนาะจ้ะเนาะ ทวีคูณมากกว่ายายแนนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นหน้าตาซึ่งกันและกัน เฮาบ่เคยฮู้จักกันมาก่อน แต่ท่านก็ส่งความห่วงใย ส่งเรื่องดีๆ เข้ามาให้ยายแนน ยายแนนก็ขอขอบคุณขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงยายแนน ยายแนนบ่ได้ซีเรียสว่ายายแนนกินอีหยัง ยายแนนบ่อยากโชว์วิธีเฮ็ด เพราะว่ายายแนนเชื่อว่าเอฟซีทุกท่านที่อยู่เมืองไทยก็จะฮู้ว่าถ้าส้มตำเขาใส่หยังแหน่ ถ้าทอดตับไก่มันเฮ็ดจั่งใดแหน่ มันง่ายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าชีวิตคนเฮาที่อยู่ต่างประเทศ ที่อยู่ในที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ตับไก่เนี่ย ยายแนนมาครั้งแรกเลยตุรกี ยายแนนก็กิน เพราะอิหยังฮู้บ่ ยายแนนคิดว่ามันเป็นอาหารที่เหมือนอาหารคล้ายคลึงอาหารไทยที่สุด <laughs> ทอดไก่ ทอดตับไก่ ทอดไก่ แล้วก็ทอดไข่ ไข่เจียว เนาะจ้ะเนาะ เฮามาแรกๆ เฮาก็บ่ทันได้ฮู้อีโหน่อีเหน่ ประสีประสา สี่ห้าหกเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็กินอันใดที่มันมีก่อน ไปเบิ่งอันใดก็ลองเฮ็ดดัดหาเอาเนาะจ้ะเนาะ ดัดแปลงชีวิต ดัดแปลงเรียนรู้เอาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ตำบักหุ่งข่อยขาวๆเนี่ย เพราะว่าข่อยกินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็สิมีผักมีสี่ห้าคู่เคียงกันไป แต่ยายแนนบ่ได้มาโฟกัสที่อาหารเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็สิมากินไปนำ เว้าไปนำ เหลาไปนำ ก็เหมือนครั้งก่อนๆนี่แหละ ที่ว่าแบบกินไปนำ เว้าไปนำ เหลาไปนำ เนาะจ้ะเนาะ เว้าเหลาเรื่องอีหยัง กินข้าวแล้วก็เว้าพื้น มันละม่วนเด้พี่น้อง มันกินข้าวแซ่บ แม่นบ่ ให้ข่อยซิมจักคำก่อนเด้อว่าส้มตำข่อยเป็นจั่งใด ตำบักหุ่งกับปลาร้าเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ เฮาบ่ต้องฝืน เฮาบ่ต้องฝืนที่สิไปกินเพื่อจะให้คนอื่นแบบ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ข่อยบ่ได้ว่าท่านใดที่ท่านกินเป็นตาแซ่บ ข่อยยังต้องตามไปส่องเขาเลย คนที่เขากินเป็นตาแซ่บ ที่เขากินเผ็ดได้ ข่อยยังต้องตามไปส่องเขา แต่ว่าถ้าเกิดเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเขา ก็อย่าไปฝืนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าร่างกายสังขารเฮาในบางครั้ง มันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดเท่าที่เรี่ยวแรงเฮามี เฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง สักคำสองคำ ขิงเด้อพี่น้องเนี่ย ถ้าเกิดกินขิงสดๆได้ก็กินเนาะจ้ะเนาะ ขิงสดน่ะก็มีช่วงนี้โควิด โควิดมันก็เป็นโรคป่วย ก็ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะจ้ะเนาะ เมืองไทยดีอย่างหนึ่งจ้ะ เมืองไทยเฮามีสมุนไพร สมุนไพรที่ออกข่าตะไคร้หรือสิเป็นขิงอิหยังก็ซ่างร้อนๆน่ะ ดีค่ะ ดีสำหรับร่างกายนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือถั่วลันเตาเนาะจ๊ะเนาะ ยายแนนก็บ่ไปผัด ยายแนนกินสดกับส้มตำ ไปลองเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ ไปลองเบิ่ง สะระแหน่ ถ้าผู้ใดที่กินสดได้ ถ้าผู้ใดที่กินผักสด ยายแนนก็อยากให้แนะนำกินสะระแหน่ ดีสำหรับผู้หญิงจ้ะเนาะ ดี เดี๋ยวกินแล้วก็สิจะมาเว้ากันว่าแคปชั่นยายแนนสิมาชวนกินข้าวเว้าพื้น เว้าพื้นเรื่องอีหยังเนาะพี่น้อง ให้ข้อยกินข้าวสักคำก่อน ข้อยก็สิบ่มีแฮงเว้า ตับไก่ทอด พี่น้อง แซ่บ ข้อยมีข้าวอยู่ <laughs> ข้อยลืมบอก ข้อยมีข้าวอยู่พี่น้อง ข้อยกินข้าวอยู่ <laughs> ขอโทษจ้ะ หอมแดงกินได้หลายก็ดี <coughs> เวลาที่มันฮ้อน มันขึ้นมาถึงจมูกเฮา ออกไปออกตาออกหู มันดีจ้ะพี่น้อง ลองมันเด้อ บ่เป็นหยัง ช่วงนี้ใส่หน้ากาก พักเรื่องกินไว้สักแป๊บนะพี่น้อง ยายแนนก็สิเว้าเรื่องอิหยังฮู้บ่ เว้าเรื่องว่าถ้าคนมันสิฮักน่ะ เฮ็ดอยู่พึ่งวึ่งอยู่มันก็ฮัก ถ้าคนมันสิชอบน่ะ เฮ็ดอยู่เอดเปดอยู่มันก็ชอบเด้อพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง ก็คือข้อยมื้อนี้ ข้อยบอกเลยว่ามื้อนี้ข้อยบ่ได้แต่งหน้า บ่ได้แต่งหน้า ข้อยทาแต่ลิปสติก คิ้วข้อยก็บ่ได้เขียน ข้อยก็ทาแป้งพับโปะตีนกาข้อยแหน่ หรือว่าข้อยสิโปะขวานฟ้าหน้าดำข้อยแหน่ จักนิดจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดเฮาสิอยู่นำผู้ใดสักคน ให้เขาเห็นเฮาเรียลลิตี้จริง เห็นสิ่งจริงก่อนที่จะ สิ่งจริง ตัวตนที่แท้จริง ก่อนที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอีกคาแรคเตอร์หนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ อีหลี เมื่อเขาเห็นตัวจริงของเฮาก่อน เวลาที่เฮาคุยกัน เปิดกล้องคุยกัน หรือสิว่าหยัง ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ ถ้าเจ้าสิเปิดกล้องคุยกับผู้บ่าวน่ะ ข้อยบ่เชื่อดอกว่า ตื่นขึ้นมาเจ้าสิเปิดเซิงยัง ซึ่งยัง ซังยัง ทรงผมอูฟู จะเปิด บ่มีดอก เพราะว่าถ้าเพิ่นรอสักพักเด้อจ้ะ เจ้าก็สิไปฟ้าวไปตกแต่งหน้าตา จัดเสื้อผงเสื้อผ้า จัดมุมหยังสิให้มันดูดี บ่ว่าแต่ผู้ใด บ่ว่าแต่ผู้หญิง บ่ว่าแม่หญิง บ่ว่าแม่ชาย เป็นเหมือนกันเบิด แม่นบ่พี่น้อง อันนี้คือเว้าเรื่องจริง แม่นบ่พี่น้อง ข้อยบ่ได้มาเว้าตกแต่ง บ่ว่ามาเข้าข้างผู้ใดทั้งสิ้น สิ่งจริงของทุกทงที่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคนที่เขาฮักเฮาน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาสปาร์กเจ้า ชอบเจ้า เขาก็สิว่า เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ <coughs> อันนี้คือเว้าตรงๆ ก็คือข้อยบ่ได้มาบอกว่าแฟนข้อยลาวฮักข้อย แฟนยายแนนฮักยายแนน อันนี้คือข้อยยกตัวอย่างตัวข้อยเป็นต้นแบบ แฟนยายแนนฮักยายแนน ฮักทุกรูปแบบ บ่มุมบ่แม่น แต่ว่ายายแนนก็ว่า คนเราถ้าบ่ทันได้ตายจากกัน เขาไม่ใช่เรียกว่ารักชั่วนิรันดร์ แม่นบ่จ๊ะเนาะ การรักชั่วนิรันดร์ก็หมายความว่าจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากไปด้วย บ่จากเป็นก็จากตาย ถ้าจากด้วยเป็นก็หมายความว่าไม่ใช่รักนิรันดร์ ถ้าจากตายก็หมายความว่ารักชั่วนิรันดร์ มันขึ้นอยู่กับอายุขัยของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นอยู่กับอายุขัยของแต่ละคนว่าคนเฮาอายุยาวบ่ยืน บัดนี้ยายแนนก็จะมาบอกว่า แฟนยายแนนเนี่ย เห็นฉันทุกอณู เห็นตอนเป็นผีก็เห็น เห็นตอนเป็นเปรตก็เห็น เห็นตอนเป็นผีปอบก็เห็น เห็นตอนเป็นอันผีกระสือก็เห็น เวลาอารมณ์ของเฮา ความโกรธ ความหยัง หรือว่าสิ่งเนี้ยที่เขาโมโหเนี่ย เขาเรียกว่าอารมณ์ของแต่ละคนมันจะแสดงตัวตนที่แท้จริงของในตัวตนออกมาให้เบิ่ง ถ้าเกิดเขารับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาอยู่นำกันเท่าทุกมื้อก็หมายความว่าโอเค มื้อหนึ่งอยู่ดีๆ ขึ้นมา แฟนเมียมาแต่งตัวสวยขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ผัวก็สิแปลก อ้าว <laughs> อีผีปอบมื้อวานมันไปไสล่ะ ผัวก็สิถามเนาะจ้ะเนาะ แต่มันดี ดีอิหยังฮู้บ่จ้ะเนาะ มันดีตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ฉันบ่เคยเห็นสิ่งสวยงามในตัวเธอเลย เธอบ่เคยโชว์ฉัน ฉันเห็นในสิ่งที่ไลฟ์สไตล์ เขารับเฮาได้ในตอนที่เฮาเป็น รับได้เฮาตอนที่เฮาแบบ so ugly so afraid so แบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าเกิดเขารับเฮาได้ในวันหนึ่ง อยู่ดีๆ เฮาลุกขึ้นมาแต่งโต มาแต่งหน้าแต่งตา ลดหุ่นหยังเพื่อ ถ้าเกิดพอเขาเห็นเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมาคิดว่า เฮาก็จะบอกเขาว่าเราทำเพื่อเขา เขาก็จะว่า เออ ดีเนาะ แบบคล้ายๆ ว่าเหมือนทำนองที่ว่าแบบเฮา มันดีสำหรับสองคน มันสิเฮ็ดให้ในครอบครัวเฮาสานสัมพันธ์ได้ยืดเยื้อได้ต่อไป หรือว่าสิได้แบบมีอิหยังดีๆ ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วให้ข้อยกินข้าวก่อน <laughs> มาเข้าประเด็นพี่น้อง <coughs> สมมุติว่าถ้าท่านได้แฟนที่หน้าตาดี อันนี้ยายแนนเว้าเด้อ ถ้าเกิดท่านได้เจอหน้าแฟนที่หน้าตาดี สเปคของท่านเลย หามาทั้งชีวิต ขุดหาก็แล้ว มุดหาก็แล้ว จกหาก็แล้ว พอมาเจอปุ๊บ สเปคสปาร์คใช่เลย แม่นบ่พี่น้อง เจ้าก็ต้องมีความรัก มัน my spec my style แม่นบ่พี่น้อง หมู่เจ้าก็ต้องคิด อันนี้คือเรื่องจริง เจ้าอย่าสิไปยกประเด็นเด้อ มันคือเรื่องจริง อุ้ย หล่อ ชอบสเปค บัดนี้ พอเจ้าถูกสเปคเจ้าเสร็จปุ๊บ ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ เจ้าย้านบ่ เจ้าย้านแบบ ย้านเขาหน้าตาดี ย้านเขาหล่อ ย้านคนอื่นมาตรงสเปคเขา ย้านคนอื่นมาโป๊ะปักรัก เจ้าก็ต้องย้าน แม่นบ่พี่น้อง เจ้าก็ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ ย้าน ถ้าเกิดอยู่คนละที่ คนละที่ คนละทาง แฟนอยู่นี่ คุณอยู่นั่น เจ้าก็ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดีน้อ ย้านเด้ ย้านเขาแบบมีคนมาพบ ย้านคนมีตรงสเปคเหมือนกับฉัน แม่นบ่พี่น้อง เขาก็เหมือนกัน อันนี้คือยายแนนบ่ได้มาเว้าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยายแนนเว้าในค่อนข้างที่กว้าง เมื่อท่านมีความรักซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ เขาก็เหมือนกัน บังเอิญผู้ชายคนนี้กำลังหาคู่ชีวิต กำลังดูนั่นดูนี่ ดูนั่นดูนี่ แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาคุยถิ่มคุยวางคุยหยังก็เหมือนคนเจ้าชู้จริงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อเขาเจอคนที่เขาฮัก เจอคนที่เขาสเปคสปาร์ค เขาเห็นเฮาปุ๊บ เขาก็ อุ้ย ใช่เลยผู้หญิงคนนี้ สไตล์ฉัน จั่งซั้นจั่งซี้ รูปร่าง การพูดการจา หรือว่านิสัยกิริยา สไตล์ฉันเลย สิเฮ็ดจั่งใดวะ อยากได้เขา อยากเอาเขามาครอง อยากเก็บเขาไว้ บ่แม่นเก็บไว้ซื่อๆ บูชาไหว้ธูปมื้อละดอกเด้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าอยากมาเป็นคู่ครอง อยากเอามาหยัง แต่ก่อนที่เฮาสิมาเป็นคู่ครองกัน เพราะว่าเฮาเป็นคนต่างที่ต่างถิ่น ผู้ชายอยู่เมืองนี้ ผู้หญิงอยู่เมืองนั้น มันก็สิเฮ็ดให้ค่อนข้างลำบาก บ่แม่นว่าอันอยากมาหาก็มาหา คือแถวเมืองไทย ข้อยมาหาเจ้าก็แล้วเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่แม่นจั่งซั้น ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าวีส่ง ค่าวีซ่า ค่าอยู่ ค่าคอมบ่ได้ มันหลายอย่าง ที่มันจะต้องเป็นศูนย์รวมของการมาหากันซึ่งกันและกัน <laughs> มาต่อค่ะ คนเฮาก็อยากสิเก็บกันซึ่งกันและกัน เพื่อมา เมื่อจุดมาสปาร์กกันแล้ว อยากสิเก็บซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ที่ยายแนนแคปชั่นว่าเฮ็ดหน้าอยู่พึ่งวึงอยู่กะมัก เฮ็ดอึกปึกอยู่กะมัก ก็หมายความว่าในบางครั้ง เจ้าก็บ่อยากให้แฟนเจ้าแบบหน้าตาดีตลอดเสมอไป เพราะว่าในช่วงหนึ่งที่เฮาเจอแล้ว เฮาก็บ่อยากเสีย เฮามีความรู้สึกดีๆแล้ว เฮาก็บ่อยากเสียเขาไป เฮาก็บ่อยากให้เขาหล่อเพื่อจะให้คนอื่นมาเจอ แม่นบ่พี่น้อง เขาก็เหมือนกัน ในบางครั้งบางคราวผู้ชายเป็นหยังคือต้องมาบอกว่าห้ามแต่งตัว ห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่ อันนี้ยายแนนยกประเด็นทำนอง ถ้าเกิดท่านเจอคู่ชีวิตที่จริง ถ้าเจอคนที่เขาที่จะเลือกเฮาจริง เขาก็บ่อยากให้เฮาสวย เพราะอิหยังฮู้บ่ เขาย้านเฮาสวยเฮางาม แล้วเฮาไปเจอคนอื่น คนอื่นเห็นเฮา เขาก็ย้านคนอื่นมาฮักมาชอบเฮา ย้านเฮาหลง เพราะว่าเฮามาหากันบ่ได้มาในตอนนั้นเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนต้องรอเวลา รอช่วงเวลาที่ดี รออีหยังที่มันดีๆ ถึงจะได้มาหากันเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าพบ บ่แม่นเมืองไทยเด้ เจ้าอยู่เชียงใหม่ ข้อยอยู่ภูเก็ต บินมาหากันก็ได้ บ่แม่นเนาะพี่น้อง มันบ่แม่น แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดเฮาสเปกสปากถูกใจซึ่งกันและกันแล้ว มันก็สิเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนทำนองที่ว่าแบบ เมื่อถึงมันเฮายังมาหากันบ่ได้ เฮาก็อยากเก็บกันซึ่งกันและกัน ที่เป็นหยัง เอ้ย หน้าตาจั่งซี้ก็ฮัก เป็นจั่งซี้ก็บ่แม่น มันคือผลสรุปทำนองที่ว่านี่แหละค่ะ คือถ้าคนที่เขาฮักเฮาจริง ถ้าคนที่เฮาฮักเขาจริง เฮาก็สิรับเขาได้ทุกอณู ทุกขุมขน ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นผีเป็นเปรตเป็นอิหยังก็ซ่างเนาะจ้ะเนาะ ผีปอบผีกระสือก็รับได้กันได้เนาะจ้ะเนาะ เขาก็เหมือนกัน ถ้าเขาเลือกเฮาแล้ว เป็นผีกระสือเขาก็เห็นแล้ว ผัวข่อยนี่ผีกระสือลาวก็เห็นแล้ว ผีปอบก็เห็นแล้ว ผีเปรตก็เห็น ผีกระหังลาวก็เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังต้องอยู่นำกัน ก็หมายความว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างรับกันได้ เขาเรียกอิหยังก็แบบชอบพอกัน ต้องรับกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่แม่นว่า เอ้ย อันต้องสวยต้องหล่อ ต้องจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังว่า เอ๊ะ เป็นหยังบางคน ผู้หญิงก็บ่งาม แต่ผู้ชายคือหลงแท้ บ่แม่นว่าเขาหลงเขามักเพราะคำอิหยัง บ่ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าหยังก็ตรงกัน ตรงสเปคกัน สเปคฉันที่หา นี่คือตัวตน มันก็จะมีแหละค่ะเนาะ บ่แม่นว่าคนงามจั่งสิได้ผัว ขี้ร้ายบ่ได้ผัว มันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็บ่ได้ว่าหมู่เจ้าผู้งาม งามแล้วเจ้าก็งามไป แต่ว่าข้อยอยากจะบอก อยากให้ทุกคนว่า ถ้าเฮามีสิ่งดีๆในโต ถ้าเฮามีเรื่องดีๆ หรืออิหยังดีๆในโต คาแรคเตอร์ดีๆในโต มันสิต้องมีผู้ใดละมองเห็นในโตเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ กินไปเว้าไปพี่น้อง เว้าพื้นเขามันก็แซ่บจั่งซี้ล่ะ จักนาทีละบุนี่ ถ้ากินข้าวปุ๊บเว้าพื้นมันสิแซ่บพี่น้อง เนาะ ข้อยบ่บอกหรอก จำข้อยมีอิหยังแหน่ ข้อยก็กินแบบนั้นล่ะ <laughs> โอเคเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็สิจบคลิปในการกินมื้อนี้ อาจจะสั้นๆ อาจจะบ่ฟูลปานใดเนาะ ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่ส่งแรงกำลังใจมาหายายแนน ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาหายายแนนนะจ๊ะเนาะ ขอให้ท่านประสบผลสำเร็จ ขอให้ครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง ผู้หยังก็ซ่างนะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่าน โรคภัยไข้เจ็บก็ได้อย่ามาย่ำมากรายเนาะจ๊ะเนาะ ก็แค่นี้ที่จะเป็นคำอวยพรซึ่งกันและกัน เพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่วิกฤตเนาะจ๊ะเนาะ สิ่งดีๆ เฮาก็มอบให้กัน อย่าสิไปคิดหยังหลายจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดมันสิแม่นมันก็แม่น ถ้าเกิดมันสิใช่มันก็ใช่ ถ้าเกิดมันบ่ใช่ ต่อเอาเชือกผูกใส่กันไว้ มันก็สิขาดหลุดหายเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ ยั้งใจ <laughs> ยั้งใจนะจ๊ะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า